มีปัญหาผิวมองที่หน้าจอเลยค่ะแล้วจะชวนสวยและรวยมากไปได้วยกันเพราะว่าจ่ายเงินบาทเดียวกันแต่ว่าได้ปริมาณมากกว่าจะมากขนาดไหนตอนรับคุณเชนค่ะสวัสดีครับสว,ส,สวัสดีคุณน,นะวันนี้นะครับสดส,ดสดจากอมรินนะฮะคือที่บอกว่าจ่ายเงินเท่ากันได้ปริมาณมากกว่าเนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับเคยซื้อเซรั่มผ่านอินเทอร์เน็ตผ่าน,นทานานิกตอกน,นะครับซึ่งขวดจะประมาณนี้คือ 15ML ถึง30 ML นะครับซึ่งแม้กระทั่งแม่บ้านผมเองก็ใช้นะ เขาก็เคยสั to to ่งมาเก็บปลายทางให้ผมในจ่ายเงินให้นะครับ3า0บาทนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเป็นเหตุการณ์จริงครับที่มีแฟนคลับของเราแล้วชอบใช้เซรัมเหมือนกันครับชื่อว่าคุณฟ้านะฮะจากจังหวัดกาญจนบุรีนี่คว่ำให้ดูเลยครับว่าใช้ไป10บขวดจริงๆแต่ว่าที่เป็นเซตโกคาร์บีของเราเนี่ยตัวอื่นไม่ใช้เลยนะคือติดใจแต่เซรัมครับเพราะว่าทำให้ผิวกระจ่างใสทําให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นนะครับแล้วก็จุดด่างดำและดูจางลงทีนี้ของอันอื่นที่ไม่ใช้เอาไปแจกแม่ครัวเอาไปแแจจจกกกกกมม่่บบบ้าาาาาานนนนะะครรรรรััั็็เเเเลลยยยปไไอออดดีขงิิษษททุววํซพศ อีกทีนึงครับนี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ15 ml เนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึงถึงสิวันนะที่ทุกคนจ่ายอยู่ในทิกตอกก็คือ390แต่ถ้า30 ml ครับ690จะใช้ได้เดือนหนึ่งใช่ไหม,มแต่นี่ครับที่วางอยู่ตรงนี้คือไซส์นี่ฮะมาตรงนี้ครับไซส์100 ml นะครับคือเราเอาเนี่ยเอามางงับนะภาษาอีสานเรียกว่างับคือเอามาบังมิดให้มันมิดซีรีส์แบบนี้นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ จ่ายถูกกว่า30 ml อีกน้องสาย<ฆ>แต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงมาดูนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยให้ดูนะครับว่าขนาด100 ml ที่เราขึ้นโมมาใหม่เนี่ยนะครับคือแบบนี้เลยนะครับคือเทไปเนี่ยจายเงินบาทเท่ากันนะครับแต่ใช้ได้ปริมาณเนี่ยมากขึ้นถึง5เท่า10เท่านะครับแล้วตัวนี้เป็นทองคําเข้มข้นเป็นไข่ปลาคเวยเข้มข้นในเทแบบนี้แล้วพอแต่100 ml ครับ r d เช็คมาแล้วว่าเหยาะได้ทั้งหมด5เดือนเลยนะครับร่วมประมาณ5เดือนนะฮะแล้ววันนี้ครับต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ยังคงอุุดดดมไไปปป้วยยสิ่่่งททีีกกคคนชออออบูตล3็ืข,ขาา สีดำนะครับที่ให้คุณค่าเนี่ยก็คือเป็นโปรตีนอยู่แล้วเพราะว่ามาจากปลานะครับตัวนี้นําเข้ามาจากเกาหลีใต้เลยแล้วก็เอาทองคำเนี่ย 24K จากสุแลนนะครับมาทําให้ผิวหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสเหมือนพี่คนนี้ครับจะเรียกพี่เ็าไม่ได้เรียกป้าละกันป้าอําครับอายุ50แล้วเพราะผมเพิ่ง35าเนาะป้าอํมอายุ50เนี่ยก็คือบอกว่าหน้าเนี่ยรู้สึกว่าอิดโรยเพราะว่าโดนแดดมา50ปีแล้วแต่งหน้ามา50ปีแล้วทีนี้ครับพอเห็นเราขายโกเซร่มครับเลยอยากลองใช้บ้างแล้วเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากแล้วเขาประททัับบใใจจมาาากเเค้หะรนนีี่ป็ภพช ต่อเนื่องย่างเป็นประจำนะครับกลายเป็นน้องอําไปแล้วนะเรียกว่าน้าอําแล้วกันจากป้าอําเป็นน้าอํานะครับเพราะว่าในวัยห้ปีเนี่ยหน้าใสาออกจากบ้านได้นะครับตัวนี้แหละคือคุณค่าของไข่ปลาคเวสีดานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าใส่ทองคํา 24K จากประเทศเกาหลีเข้าไปซึ่งกล่องเป็นแบบนี้นะครับวันนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะดาราใช้ไหมเซรัมแบบนี้ต้องมีดาราาการันตีนะมีเหมือนกันครับชื่อว่าคุณจรสรรน,นะครับในวัยสีปีคือคุณจรสรรเนี่ยมีริ้วรอยนะครับก็เรียกได้ว่าช่างแต่งหน้านี่ไม่ค่อยอยากจะแต่งหน้าเท่าไ ก็บอกจอนสันเอ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ลูกผู้ชายเมตพ์ไปทําอะไรกันหน้าหน่อยนะฮะจอรนสัน <c oughs> ก็เลยซื้อโกเซร่มของเราเนี่ยไปเหาะอย่างต่อเน,นื่องเป็นประจํานี่ทุกวันนี้ครับยิ้มขึ้นมาไม่มีอรอยแล้วนะครับ <c oughs> เรียกได้ว่าปรรทัพใจมากนะครับผิวหน้าแลดูตึงแบบนี้เลย